ดูลูกๆนะซ้อมฟุตซอลกันนะครับ เพราะว่า มีรุ่นพี่แล้วก็ผู้นำชุมชนในหมู่บ้านนะฮะมาช่วยดูแลให้นะครับ ตอนนี้นะครับ ลูกพี่ใหญ่ติดโควิดครับก็เลยต้องช่วยกันครับผมเยี่ยมครับขาใหญ่ครับ มาช่วยซ้อมให้น้องๆดีมากครับศิษย์พี่ครับ
ดีครับ
ครับสุดยอดครับพี่เอ็มครับผมรูปหล่อเหมือนเดิม ฟุตซอลเก่งมากครับ อดีตครับ
ปัจจุบันนะครับ
อย่างที่เห็นครับยิ่งเก่งกว่าเดิมครับครับ ผู้นำชุมชนเราก็มาช่วยนะครับวันนี้ครับ นี่ครับ อันนี้ไปเยี่ยมบ้านไม่อยู่นะครับมาเล่นบอลนะครับมาเล่นฟุตซอลที่นี่ครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ
เข้าใจไหมคือเองไม่รู้ว่าจังหวะที่ว่าเล่น 20 นาทีไหม
ดูสภาพหลังซ้อมนะครับ ก็จะมีการยืดเส้นยืดสายกันครับ
แต่พี่บอกว่าแบ่งสนามให้เป็น3 1 2ตรงกลาง
แจ็คใหญ่ครับ
เองวิ่งนะถอยกลับมาครับในโซนหายใจลึก
ครูโจ้ครับศิษย์เก่าครับ
ตัวเองเห็นไหม แต่ตัวเองปุ๊บพอตัวเองขึ้น เมื่อวานก็ขึ้นเมื่อวานก็ซ้อม1 2 1 3 2ใช่ไหม
จำเอา
ให้ละเอียดแต่ตัวเองก็เหมือนดูแบบวันนี้พวกพี่พลาดบ่อยมากนะ
สู้เขาได้อะเอาเข้าใจไหมถ้าเองไม่ยอมแพ้เองสู้ได้ทุกทีมเลย จริง อยู่ที่เองสู้แค่นั้นแหละ อย่าหัวเสียกันพี่พยายามบอกว่าอย่าหัวเสียใส่กันถ้าหัวเสียใส่กันปุ๊บ
ตอนนี้กำลังปลุก จิตใจครับ สร้างพลังครับ
พังหมดทุกอย่างที่เองซ้อมถ้าเองตั้งใจกัน เพราะเองโจ้ฝึกเองพวกเองวิ่งมาแล้วยาวกว่านี้แต่มันแคบอะ แค่นั้นแหละขยับไปไปเพื่อนขยับขยับเพื่อนมาก็ค่อยขยับไปขยับไปแค่นั้นแหละแคบใช่อยู่แต่มันเซ็ตปุ๊บมองเลยนะนู่นประตูอยู่นู่นเซ็ตไปก็เท่านั้น
ไอ้ตา
ใครครับ ไอ้
เอ้ยพล
คนกูก็งงตา เองสั่งเพื่อนเลย ใคร คนยิงตลอดเลย
เห็นไหม เห็นฟังไหมเห็นไหมที่เอ็มมองเห็นเพราะอะไรเหมือนพี่บอก
ถ้าได้เตะวันอาทิตย์เนาะโอ้พรุ่งนี้ ขึ้นเกมให้
ด้วยเด้อไม่ใช่เหลือใครไว้นะ
ขับรถ ช้าๆไม่ต้องรีบเด้อกัน
ครับครับกลับบ้านโชคดีครับ
พวกเด็กกลับบ้าน บ้านไก่นะ
ไม่เอกก็ตี
บายบายตัดบายบายบอล
ไอ้ก็ตี
ทางสวยเลย
โอ้ยโอ้ย
พวกเองกลับกันยังไงเนี่ย